วัสดีครับผมหมออุดนายแพทย์ชานชัยเชลเลิศครับการวินิจฉัยทางพันธุกรรมเมตัวอ่อนคืออะไรนะครับผมเรามาดูกันนะครับผมการวินิจฉัยทางพันธุกรรมในตัวอ่อนเราเรียกว่า pre-implantation genetic testing นะครับผมอันนี้เราทํายังไงนะครับโดยทั่วไปในกรณีที่ทําเด็กดอดแก้วเนี่ยเราจะเลี้ยงตัวอ่อนนะครับผมจนถึงระยะวันที่5ที่6หรือว่าระยะ blastocyst แล้วเราจะทำการอเอาเซลล์ตัวอ่อน ตรงที่ส่วนที่จะไปกลายไปเป็นรกหรือว่าเราเรียกว่าโครโมเฟตตัวเดิมเอาไปตรวจนะครับผมซึ่งจะทําการวินิจฉัยทั้งโครโมโซมหรือว่าโรคทางพันธุกรรมในตัวอ่อนนะครับผมแล้วใครจําเป็นต้องทอําการวินิจฉัยในตัวอ่อนบ้างนะครับผม1นนะครับผมกรณีที่คู่สมรสนะครับอาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือทั้งสองฝ่ายมีโรคทางพันธุกรรม ที่สามารถที่จะถ่ายทอดไปให้ลูกได้แล้วทำให้ลูกเกิดมามีความผิดปกติทางพันธุกรรมในบ้านเราส่วนใหญ่ก็คือโรคธาลัสซีเาามีย mm hmm. เช่นพ่อแม่มีความเสี่ยงที่จะเป็นพา,าหะธาลัสซีเมียที่รวมกันได้นะครับผมแล้วก็สามารถถ่ายทอดให้ลูกได้นะอสองกรณีที่ฝ่ายหญิงอายุ35ปีขึ้นไปนะครับผม 3. กรณีที่มีการ แท้งเกิดขึ้นก่อนอายุครรภ์12สัปดาห์จำนวน2ครั้งขึ้นไปนะครับผม 4. กรณีที่มีการทำการทำเด็กหลอดแก้วแล้วย้ายไปแล้วไม่มีการตั้งครรเกิดขึ้นอาจจะต้องมาตรวจวินิจฉัยพันธุกรรมในตัวอ่อนนะครับผม 5. กรณีที่มีการตั้งครรภท้องที่แล้วนะครับผมแล้วคลอดออกมาเด็กอาจจะมีความปกติทางโครโมโซมนะครับผมเกิดขึ้น แล้วเราสามารถแก้ไขได้ด้วยการตรวจวินิจฉัยพันธุกรรมในตัวอ่อนในครั้งนี้นะครับผมและข้อสุดท้ายนะครับผมกรณีที่เรามีสมาชิกในครอบครัวเช่นอาจจะมีลูกก่อนหน้านี้เป็นโรคเลือดที่มีความจําเป็นที่จะต้องเปลี่ยนถ่ายไขกระดูกนะครับผมซึ่งเราอาจจะต้องใช้ตัวเซลล์ต้นกําเนิดของลูกอีกคนหนึ่ง มาทำการรักษาลูกคนแรกนะครับผมซึ่งก็สามารถที่จะต้องมาทําการแมทชิ่งกันว่ามันสามารถเข้าได้กับพี่ของเขาไหมนะครับผมซึ่งสามารถทําได้ในปัจจุบันนะครับผมและในกรณีที่คู่สมรส ทั้งคู่นะครับมีข้อบ่งชี้ดังกล่าวข้างต้นนะครับคุณหมอที่ทําการรักษาก็จะแนะนําในการตรวจวินิจฉัยพันธุกรรมในตัวอ่อนก่อนที่ย้ายเข้าสู่โพรงมดลูกของขนไข้นะครับผมนอกจากนี้เนี่ยประโยชน์ของการตรวจวินิจฉัยทางพันธุกรรมในตัวอ่อนก็จะทําให้ลดโอกาสการแท้งนะครับผมลดโอกาสการที่ เด็กที่คลอดออกมาแล้วที่จะมีคโครโมโซมผิดปกติที่เรากังวลก็คือดาวซินโดมนะครับผมแล้วก็ทําให้คนไข้เนี่ยตั้งครรภ์ได้เร็วขึ้นช่วยลดระยะเวลาในการคนไข้ที่จะตั้งครรภ์ให้มันสั้นลงนะครับผม